เรื่องของอีเวนต์
อืม ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่ภาคเหนือของเราครับ
อืม ค่ะในช่วงนี้ค่ะก็บอกได้เลยว่ามีอีเวนต์หลากหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนค่ะคุณผู้ชมมาฝากคุณผู้ชมกันเยอะแยะเลยค่ะพาไปเริ่มกันที่จังหวัดลำปางสำหรับใครที่ชอบอีเวนต์หรือว่าชอบท่องเที่ยวที่ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับน้ำชอบแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางหอการค้าจังหวัดลำปางค่ะได้มีการจัดงาน
ครับ
Kayak Fest 2025 กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนค่ะ ที่เวทีกลางสวนสาธารณภิรมย์ทานจังหวัดลำปาง นางสาวนิตยา พงพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดกิจกรรมลำปาง River Life and Kayak Fest 2025 โดยมีประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
สำหรับกิจกรรมลำปาง River Life and Kayak Fest 2025 ครับจัดขึ้นโดยหอการค้าจังหวัดลำปาง ร่วมกับเทศบาลนครลำปาง เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ผ่านกิจกรรมทางน้ำกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้พี่น้องประชาชนนั้นมีรายได้ สร้างความตระหนักด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น เผยแพร่เรื่องราวประวัติศาสตร์ของลำปางผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจ และเป็นการส่งเสริมกิจกรรมกีฬานะครับเช่นการพายเรือคายักการให้ความรู้การเอาตัวรอดทางน้ำให้เยาวชนและสร้างกิจกรรมเทศกาลใหม่ของจังหวัดลำปาง ให้จัดได้ต่อเนื่องเป็นประจำต่อไปครับ งานเดียวได้หลายอย่างเลยทีเดียว